เด้อพ่อแม่พี่น้องมากินหอยนางรมนำสาวบางกับบลาเด้อวันนี้มาสองคนเหมือนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับสาวบางคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใช่หมด
วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินหอยนางรมเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนอยู่เด้หอยนางรมกัน
เอาลงมาตั้งตามไปแล้วถูกบท
บอ
นี้จะสิบ
อ้วนยิ่งฉบนี่หอยนางรมตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสาวบางตำเองเนาะพี่น้องกล้องก็ได้ได้กล้องกับบ่งามเนาะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดสาวบางตำเอง
นี่จิ้มยัง
ซีฟู้ดคือกันซีฟู้ดตำเองยั่วๆพี่น้องกินกับใบมะกะทินผักกับมี
ตัวนี้นะ บวงจากการ
หมูกันเดียวนี่หอยนางรมตัวใหญ่กินนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องบอกว่าลายยายห่างหัวกันละล้านเริ่มกับเราขึ้นที่เองเลย
ไม่เคยกินได้เลย
ลุยเลยพี่น้องมีน้ำจิ้มมาจากร้านเนาะนี่
อืม
นี่หอมด้วยเหรอน้ำจิ้มมาจากร้านบ่มีผักบ่มีหญ้าพี่น้องกินแบบนี้รสอืมอืมอืมหวานเลยอืมเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินหอยนางรมนำสาวบางกับบลาเด้อวันนี้มาสองคนเหมือนโอ้โหเดียวใส่มือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองอืมครับ
จักรบุก
ค่ะหอยนางรมอ้วนๆกรอบเลยกรอบเลย
อืม
อืม
เนี่ย
ตัวใหญ่อยู่เพื่อนพี่น้องหอยนางรมเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีใหญ่ดีใส่หน้าบวก คุณน้ำจิ้มซีฟู้ดสบางตำเอง คำใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง ลุย อืม อืม แซ่บ พ่อแม่พี่น้องทานได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบางกับเบาหลานเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยมันลงเลย ตัวอ้วนอ้วนอ้วน
ตัวนี้แซ่บ
อะไร
ดัง
พริกเผา โอ้ปูลายมันบ่แล หมอนี่มันให้หน่อย รอบวกไปแล้ว อืมใส่บวกใส่ผ้าแล้วนะนี่ นี่ นี่
ไม่ครับ
ตัวใหญ่แต่เก่าไม่เหมือนน้อยเนาะ
เขาก็ข้าวกินนี่
จับมันกินใส่พี่น้องนี่ กินใส่ผ้าเนาะ แซ่บ มากรุงเทพครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องฮู้ยัง เอื้อยซื้อหอยนางรมมาให้ คนละกล่อง สบางกับมาแล้วก็บ่จักหน้าจักหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วแกะกล่องกินเลย เมาพ่อแม่พี่น้อง ลืมล้าง เมื่อแลตอนเช้ามาเอื้อยถามเป็นหยังวะคือ เมาอะกินหอยนางรมแต่บ่ได้ล้างน้ำมัน ลืมล้างน้ำมัน ที่มันมากับหอยเนาะเพื่อนพี่น้อง บางคนเขาว่ามาแล้วให้ล้างน้ำสะอาดแล้วแช่นอกน้ำแข็ง สบางมากบ่นอกบ่ยังแล้ว แกะหอยออกมากินแล้วเนาะเพื่อนพี่น้อง เมาหอยว่าซั่น อืม เริ่มแม่นได้ห้ามกันไปห้องหมอ
หมุกนี่ มันก้อยแก่กันไปเลิกกันไป ทะเล ไปบ้างเนี่ย
ไปงานกินหม่องเขาบ่
ละคร เป็นหนังถูกเลย
ไปซื้อพริกเผามาไว้ ซีฟู้ดตำเองแซ่บอยู่เลยล่ะ
เนี่ย อันนี้มีอย่างไร
นะ เทียมเจียว
ไม่มี
อืมทอดกระเทียมทอดแต่มัน
นะ
เป็นอยู่บ่ อืม
นะ
ใส่เสื้อซิ่ง แซ่บ สบางเลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสบางห้วยยาง ชาแนล เด้อเพื่อนพี่น้องเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนพี่น้อง สบางกับบลาที่กล่าวคำว่าสบายดี